อ่ากดฉี่ครับ นอกเครื่องแบบ ยังไง โอ้โห นอกเครื่องแบบทั้งนั้นครับอาสาวิ่งไปไหนครับ โน่นครับนอกไปข้างหลังแล้วครับ วิ่งหนีไปข้างหลังกันเนี่ย คืออะไรครับ เนี่ยกดฉี่เนี่ยครับ แล้วหนีไปข้างหลังครับ กดฉี่ทำไม เขาเรียกพี่มากดฉี่เหรอ
ครับ อะไรเนี่ย
สาเหตุอะไรพี่ไปเลย
ใครเรียกตรวจใครเรียกมาใครเรียกมา
เอาไปไหนครับวิ่งไปไหนแล้วอาสาสามสี่คนน่ะ
ไปแล้วนะ
อ้าวกลัวอะไรครับทำผิดแล้วกลัวทำไมอ่ะ ทำขู่แล้วกลัวทำไมครับ
ตายแล้ว
เอาเรียกเขามากดฉี่แล้วคุณก็มีเหตุเขาก่อนสิ อาด่านกดฉี่ครับ โน่นวิ่งไปกระเจิงไปโน่นข้างในหมดเลยโน่น คืออะไรครับ วิ่งกันกระเจิงเข้าไปข้างในน่ะในป่าเนี่ยครับ ฮะ หนีจะหนีทำไมครับ โน่น จะหนีทำไมครับ โน่นเข้าไปในป่าโน่น โน่นโน่น เห็นไหมล่ะ อาสาข้างนั้นนะครับอาสา กดฉี่ชาวบ้านนะครับ คืออะไรครับ โน่นครับวิ่งเข้าในป่านี่ ไปกระเจิงหมดแล้ว เอาอาสาไปยืนกดฉี่เต็มเลย คืออะไรครับ เรียกเขาก็มีเหตุหรอกครับมีเหตุสงสัยก่อน
ป้อมนนทเถรก็ทำอะไรกัน
น้องนักเขนครับกดฉี่โน่นวิ่งเข้าไปจะเจิง
ตั้งด่านตรวจฉี่ครับท่าน ป้อมนนทเถรตั้งด่านตรวจฉี่ครับ ท่านได้อนุมัติให้ป้อมนนทเถรตั้งด่านตรวจปัสสาวะหรือไม่ ผู้หมวดน่าจะเป็นผู้คุมด่านใช่ไหมผู้หมวด ให้ชื่อผู้หมวดไปข้างหน้า เอ่อชื่อคุมด่านคนไหนครับ
เดี๋ยวร้องเรียนหน่อยครับร้องเรียนหน่อยไม่ มันคืออะไรครับวิ่งหนีอ่ะโอ้ยอาสา
สพนนแดงครับพจวนครราชสีมา
สภ.โนนแดง
ป้อมนนตาเถรนะครับถนนมิตรภาพนะครับขาขึ้น ร้อยตำรวจ โท ชาตรี ชุมกว้างนะครับ
กล้องไม่มีครับกดฉี่ คืออะไรครับ
อะไรกัน เอาตัวต่อตัวต่อ
โอ้วิ่งหนีเต็มเลยเต็มอาสาเต็มเลย
คุณไปถ่ายรถไว้ดูรถสามสี่คันกันทั้งนั้นแหละรถอาสาทั้งนั้นแหละน่ะ จอดอยู่ข้างป้อม
เนี่ยรถอาสาอย่างเงี้ยน่ะ เนี่ยข้างในเนี่ย คืออะไรครับเนี่ย เนี่ยรถอาสานะครับเนี่ย กดฉี่ชาวบ้านเขาอ่ะ เนี่ย นี่นี่นี่ทั้งนั้นเลยวิ่งออกมาข้างหลังเนี่ย
รถพากันจอดไว้เลยดิ
เอารถเนี่ยอาสาอย่างนั้นนะครับเนี่ย เนี่ย วิ่งมาแล้วหายไปเลยหายไปไหนไม่รู้เนี่ย คืออะไรเดินเข้าไปข้างในนู่น นู่นเดินเข้าไปข้างในสภ.หนองแดงครับ เอาอาสาไปยืนกดฉี่เนี่ยครับ
เดี๋ยวผมโทรคุยกับท่านรองก็ได้
คุยกับท่านรองก็ได้
เนี่ยครับเนี่ย
ผมจะโทรคุยกับท่านรองดูนะครับ เพราะว่าผมผมเคยบอกผมเคยคุยกับท่านรอง
วิ่งหนีออกไปเนี่ย
เกี่ยวกับกรณีการมาตั้งด่าน
แล้วเจ้าของรถคันนี้ไปไหน
ป้อมนนทเสน วิ่งหนีไปแล้วอาสาอาสาอย่างนั้นเลย
รถคันนี้อยู่ไหนเจ้าของรถคันนี้
อันนี้ไม่รู้ไปไหนไม่เห็น
แล้วมีอาสานะครับสองสามคนอาสานะครับ
ตอนนี้ไม่เห็น
เสื้อกั๊กสีดำ
เนี่ยอาสาใส่เสื้อกั๊กสีดำมายืนกดฉี่เขาห้าหกคนข้างในเนี่ย
นี่เนี่ยใส่เสื้อสีฟ้าอีกคนหนึ่งอ่ะอาสา
ได้ นี่ภาพผมกัดไปผมวิ่งตามไปภาพผมกัดไป วิ่งไปข้างหลังนู่นหมดเลย
ในกล้องพี่มีอยู่
อ่า
เห็นหน้าอยู่
คืออะไรนะครับ อำนาจอาสาคืออะไรครับ อำนาจอาสากดฉี่ชาวบ้านเหรอครับ เรียกคุกคันนะครับสงสัยอ่ะ สงสัยไม่สงสัยเรียกคุกคันนะครับสภ.หนองแดงครับ ตู้ยามนนทเกษมนะครับ เนี่ย
อาสาสามคนมายืน คอยยืนตรวจฉี่เขาอยู่หลังป้อม
วิ่งหนีไปแล้วอาสาวิ่งหนีเข้าไปในในป่าเลยครับ โอ้คิดดูครับถ้าทำโกหกผมก็ทำไปจะจะวิ่งหนีทำไมครับ กล้องก็ไม่มี เออ
คุณคุณหมอตรวจฉี่
เนี่ย
ผมถอดเสื้อวิ่งเข้าห้อง
เต็มเลยครับเนี่ย
เข้าป่าหายเลยคืออะไรอ่ะเอาท่านลองเถอะ
เนี่ย เนี่ยใหม่ๆเลยเนี่ย คือวิ่งวิ่งทำไมครับอาสาห้าคนอ่ะ วิ่งเข้ามาในป่าโอ้ตาย คำขู่ข้ามไปสิครับวิ่งหนีทำไมอ่ะ
อ่าทดลองจริงผมว่าคุยกับท่านรองสองรอบแล้ว
หาคนขับคันนี้สิ
เออคนขับคนนี้ไปไหนเนี่ยรถพ่วงเนี่ย
คนขับไม่อยู่ รู้สึกว่าจะควบคุมดีเหลือเกิน
คนขับไม่เห็นแล้วเนี่ยไม่รู้ไปไหนแล้วเนี่ย
คนขับไปไหน
คนขับรถพ่วงไม่รู้ไปไหนครับ
มีชื่อมีป่ะ
เนี่ยป้อมนนทเสนนะครับกดฉี่ครับอาสาครับ อาสาคุมกดฉี่หมดเลยวิ่งหนีไปในป่าแล้วครับในข้างใน
อยู่ในห้องนี้คนหนึ่งนอกเครื่องแบบเนี่ย
คืออะไรครับ นั่นนะครับวิ่งเข้าห้องวิ่งเข้า ในป่า
อยู่ในห้องนี้คนหนึ่ง
เนี่ยอยู่ในห้องนี้
สวัสดีครับอยู่สุเทพครับสวัสดีครับ
สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ
ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมตอนนี้ก็คือมีไปอ่านคอมเมนต์นะคือแสงแดดก็สะท้อนนะครับ
เนี่ยวิ่งเข้าไปข้างในเนี่ยรถตำรวจรถอาสาไงข้างในอะครับ
นี่คือ
วิ่งหายมาเลย คือไวมากครับไวมากอ่ะ เนี่ย อันนี้รถใครนะครับ
เจ้าหน้าที่หมดเลย
เนี่ยเจ้าหน้าที่ทั้งนั้นเลยครับเนี่ย เนี่ยรถใครครับรถเจ้าหน้าที่งั้นนะครับเนี่ย เขาเรียกเราครับเราก็ลงมาครับ เรียกเรามาเราก็ลงลงมากดเสียเรียกเรานะ อาสางั้นนะครับอาสาเต็มเลย เปลี่ยนก็ไม่ติด เนี่ยครับ
ดีไพวัน
ทะเบียนก็ไม่ติด ไปแล้วครับไม่มีแล้วเนี่ยไปหมดแล้วครับ ทั้งตำรวจทั้งอาสา เออ เนี่ยครับ ฉี่เหม็นๆอยู่เลยนะครับสดๆอยู่เลย เนี่ยครับเต็มเลยครับเนี่ย คืออะไรครับเนี่ย เราญาติถ่ายรูปก่อน ด่านกดฉี่ครับ ถ่ายแล้วเนี่ยครับไม่มีทะเบียน ก็เป็นหมวดธรรมดา เนี่ยรถไม่มีทะเบียนเนี่ย เดี๋ยวดูครับว่าจะเรียกกดฉี่ไหมครับ เราลอยคอยดูนะแต่คันนี้นะไม่รู้ไปไหน ประชาชนคนหนึ่งเนี่ยชาวบ้านเนี่ยขับรถคันนี้ไปไม่รู้ไปไหนละ อ่าดูครับว่าเขาจะเรียกกดฉี่ไหมครับ
ตามหาให้เจอเนี่ยคนขับรถคันนี้
ไม่รู้ไปไหนคนขับรถ นี่เรียกเขามากดฉี่เต็มเลยผมบอกมีเหตุผมบอกมีเหตุอะไรเขามาเรียกพี่อ่ะ อ่าไหนเนี่ยจะเรียกจะเรียกไหมอ่ะ
ไอ้เนี่ย
ไม่เรียกครับผมเอาไม่เรียกไหมล่ะไม่เรียกไม่มีใครกดฉี่แล้วมัน
อยากจะดูอ่ะ อยากจะดูการตรวจ color test อ่ะมันเป็นยังไงนะครับ แต่ลงมาทำไมถึงไม่ตรวจกัน
อาสาคุมอย่างดีเลยครับคุมกดฉี่อย่างดีเลยอ่ะแต่เจอหมดเลยไปไหนไม่รู้เข้าป่าเข้าดงหมดแล้วอ่ะ
ถ้าลองอย่ามาใช่ไหม
เดี๋ยวท่านรอง คุยให้
ฮะ
ถามถามอยู่ถามท่านรองอยู่ว่าคืออะไร
คืออะไรครับ ต้องกลัวทำไมครับวิ่งหนีทำไมอะครับ
อ่านั่นแหละบอกแล้ว นี่ไง
นู่นเหรอหายไปไหนมาเมื่อกี้เนี่ย
ทำไมมานู่น
อ่าใช่
เนี่ย เดินออกมาข้างในข้างในกันเนี่ยคืออะไรเนี่ย แต่ผมมาเมื่อกี้ไม่เจอไปแอบอยู่ไหนกัน
นั่งเรียนเรานั่งเรียนรถหรือเปล่า
แอบอยู่ข้างในกันหมดเนี่ย
มีรถคันนี้หรือเปล่า
อาสาเนี่ยเนี่ยรถทั้งนั้นเลยเนี่ยรถ
มีครับ
ที่รถอาสาเนี่ย วิ่งหนีเข้าไปข้างในหมดเลยเนี่ย
ที่เข้ามาข้างในเนี่ยหนึ่งคนหายอ่ะหายไปไหนอ่ะ เราพบแบบนี้ต้องเงยหน้าออกมา
สีดาเราผ่านมาไม่ตั้งครับเมื่อกี้ผ่านมาไม่ตั้งสีดายังไม่ตั้งครับ
พอผมผ่านมาเพิ่งจะเพิ่งจะลงนะครับเพิ่งจะตั้งตัวก็เลย
เพิ่งจะตั้งสักพักเนี่ยไอ้แยกโนไอ้โนลงสูงนะครับ
เขาเรียกรถเยอะๆก่อนเข้ามาก็มีโอเคหลายคนที่ยืนเดินสวนนะครับ
พอผมมารีบเก็บรีบเก็บรีบเดินเข้าห้องมันมันเจตนาคือ
มันมันเกิดคำเจตนาพิรุธนะครับคือรีบเก็บรีบเดินเข้าห้องวิ่งวิ่งหนีเอ้ยรีบเดินหนีออกจากหลังบ้านกันเนี่ยคืออะไรเจตนามันไม่ดีอะครับ
ครับ
แล้วคำข่มคุณก็คำไปสิครับ เราเข้ามาเนี่ยกระเจิงหมดเลยเนี่ยคือเจตนาคืออะไรครับ
การที่มากที่สุดคือตอนนี้คือถนนมิตรภาพ หลังจากโดนสูง ไม่ตั้งแล้ว
คุณมีอำนาจคุณก็ทำไปสิครับ
กลายเป็น โนตาเถรครับ
นนทเถรนะครับป้อม
หลายๆคนที่ลง
ป้อมนี้ดังอยู่ครับนนทเถร
ไม่ว่า คนหรือ เจ้หรือใครก็แล้วแต่ที่ลงมาแต่ละคน
เนี่ยป้อมนี้ดังอยู่ครับ
เขาก็ได้รับบาดเจ็บทุกคน
ครับตลอด ได้ผมขอบคุณมากครับ ครับสวัสดีครับ โอเค เก็บหลักฐานครบแล้ว
แล้ว
พอ ตามนะ
ตามนั้นนะครับเรา เดี๋ยวเราจะกลับแล้วนะครับ
พี่วัด ก็ ฝากหน่อยแล้วกันครับ กรณี
นะครับงั้นแค่นี้ก่อนนะครับแล้ว รับชมใหม่นะครับสวัสดีครับ